ลูกค้านำเครื่อง iPhone เข้ามาเพิ่มความจุกับทางร้านอีกหนึ่งเครื่อง โดยเครื่องนี้ความจุหรือความจำเครื่องเพียง 64 GB ทางลูกค้าต้องการให้ทางร้านเพิ่มเป็น 256 GB เครื่องนี้เป็นรุ่น iPhone 11 ธรรมดา เดี๋ยวเราไปลงมือทำการแกะเครื่องเพื่อเพิ่มความจุกันเลย ในกรณีที่เป็นบอร์ด iPhone 2 ชั้น วิธีการนำ IC เม็ดเก็บข้อมูลเม็ดเดิมออก จะใช้วิธีการเจียหรือใช้เครื่อง CNC นะครับ เพื่อเป็นการถนอมบอร์ดไม่ให้ตัวบอร์ดโดนความร้อนหลาย ๆ รอบ เมื่อทำการเจีย IC เม็ดเก็บข้อมูลเม็ดเดิมออกแล้ว จะทำการเก็บคราบกาวและขาตะกั่วเดิมออกให้หมด หลังจากนั้นจะทำการวาง IC เม็ดเก็บข้อมูลเม็ดใหม่ของทางร้านที่เตรียมไว้ กลับลงบนตัวเมนบอร์ดในตำแหน่งเดิม จากการเพิ่มความจุหรือความจำเครื่องให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องความจุ 256 GB เก็บข้อมูลได้มากขึ้น สนใจเพิ่มความจุ iPhone หรือ iPad ติดต่อร้าน iDo Mobile Service ได้เลย ขอบคุณครับ